การลุกฮือของ Gen Z ทำให้ประธานาธิบดีมาดากัสการ์ต้องหนีออกจากประเทศ แต่ทำไมเหตุการณ์นี้ถึงเกิดขึ้น และมันมีความหมายอะไรต่อโลกที่กำลังเผชิญกับคลื่นกระแสประท้วงทั่วโลก ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประธานาธิบดีอันดรี ราโจเอลินาของมาดากัสการ์ถูกบังคับให้หนีออกจากประเทศ หลังจากที่กลุ่ม Gen Z ลุกฮือประท้วงอย่างรุนแรงเหตุการณ์นี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการประท้วงที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลก โดยเฉพาะจากกลุ่มวัยรุ่น ซึ่งเริ่มต้นจากปัญหาขาดแคลนน้ำและไฟฟ้าแต่ลุกลามบานปลายอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นการต่อต้านปัญหาต่างๆ เช่น คอร์รัปชัน การบริหารปกครองที่ย่ำแย่ และการขาดแคลนอำนาจของรัฐบาล แต่ทำไม Gen Z ถึงเป็นผู้นำการประท้วง คำตอบอาจจะอยู่ที่ความท้าทายที่พวกเขาเผชิญในยุคดิจิทัลที่ข้อมูล และเทคโนโลยีสามารถเข้าถึงได้ง่ายแต่โอกาสทางเศรษฐกิจ และการเข้าถึงบริการพื้นฐานกลับจำกัดอยู่มาก นอกจากนี้การที่พวกเขาเติบโตมากับโลกที่เต็มไปด้วยข่าวสารเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความไม่เท่าเทียมทางสังคม ทำให้พวกเขามีสติตระหนักและต้องการเปลี่ยนแปลงมากกว่าบรรดาผู้ใหญ่ และนี่คือส่วนที่คนใช้ความคิดน้อยที่สุดการที่แคปแซกหน่วยรบพิเศษ ที่เคยช่วยให้ราโจเอลินายึดอำนาจ ในการรัฐประหารเมื่อปี สองพันเก้า ตัดสินใจเข้าร่วมกับผู้ประท้วงแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลของเขาได้สูญเสียการสนับสนุนจากกลุ่มที่สำคัญที่สุดนี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าระบอบการปกครองของเขาไม่สามารถอยู่รอดได้ คำถามที่น่าสนใจคือการลุกฮือของ Gen Z ในมาดากัสการ์จะส่งผลต่อประเทศอื่นๆ อย่างไร และมันจะเป็นตัวอย่างให้การประท้วงในอนาคตหรือไม่ ขอให้ทุกคนแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้